สวัสดีจ้า ป้าแมวอยู่ที่ Toyota SUMMIT ศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้กำลังยืน ชมความรูปหล่อความเก๋ไก๋ของ Toyota Revo Rocco 4 ล้อ 4 ประตู Revo Rocco 4 ประตูนะคะ คันนี้จะเป็นคันสีเงินค่ะ ป้าเรียกสีเงินนะ แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ 939,000 ค่ะ ราคานู่นนะคะ ตัวเบิ่มเลย ชมซุ้มล้อก่อนไหม เอาเลยค่ะ ชมซุ้มล้อเลยค่ะ ซุ้มใหญ่โตมาก เป็นสีดำ ดำเนียนค่ะ นะคะ ตัดกับตัวสีรถ แล้วก็ โช้ค มองเห็นชัดเลยนะคะ แล้วนี่ ดูนี่นะคะ บังโคลนเขา โอ้โห บังโคลนเขาแบบหนาปึกเลยอะ่ะ ป้องกันขี้โคลนนี่เวลาหน้าฝนขี้โคลนกระเด็นขึ้นนะ ป้าบอกเลย ไอ้ตรงซุ้มล้อตรงนี้นะขี้โคลนจะไม่เกาะไม่ติด เพราะเขาทำแบบมันจะลื่นไหลลงมาเลยอ่ะ ตามที่ป้าแม่ดูตามสายตานะคะ แล้วส่วนนี้ขอบล้อเขา265 660 R เบอร์ขอบล้อเบอร์ 18 ค่ะ จะเป็นล้อดันลอปนะคะ ล้อดันลอปแล้วนี่ล้อแม็กนะคะ สีดำนี่ดำดำเนียนดำสนิทเลยอะ Hilux โลโก้ Hilux โครเมียมนะคะ แล้วดู กระจกด้านข้างจะเป็นสีดำดำเงาค่ะ ติดกับตัวรถ ตัดสีมันจะตัดกับตัวรถสีเงินนะคะ นี่แล้วกระจกเขาแบบ อย่างหรูนะคะ เก๋มาก วับ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวนี่นะคะ ดูซะยาวมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วมาดูไฟด้านหน้าเลย โอ้ไฟด้านหน้า โอ้โห ใหญ่ ใหญ่โตอลังการมาก Hilux นี่ค่ะ มี Hilux นี่ตรงนี้ ด้านบนตรงนี้จะเป็นโครเมียม อันนี้จะเป็นไฟรู้สึกจะเป็นไฟ daytime ไฟส่องแสงสว่างกลางวันนะคะ แล้วก็ส่วนไฟข้างหน้านี่จะเป็นไฟหลอดแก้ว ดวงแก้วล่ะนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่นี่ แล้วไล่ลงมานี่หลังจากเล่นระดับต่อจากไฟหน้าลงมา ตรงเนี้ยเขาจะทำดีไซน์มาเก๋เป็นดำดำเงาค่ะ เป็นไฟตัดหมอก แล้วก็เล่นเป็นฐานแป้น ออกมานะคะ นี่เป็นลาย เก๋ไก๋เล่นเหลี่ยมลงมาไล่มาตรงนี้ ไล่จากฝากระโปรงลงมาตรงด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นดำเงาค่ะ เงาวับเลยไล่ลงมาตรงนี้ เท่มากติดกับโลโก้นี่กระจังด้านหน้านี่นะคะ นี่เป็นดำเงา เป็นลังมานี่เลยค่ะไล่มาตรงนี้การชนกันกระแทกด้านหน้า มันจะเป็นสีเทาแต่มันเข้มกว่านะคะที่การชนกันกระแทกด้านหน้าส่วนกระจังหน้านี่ก็เหมือนกันนะคะตรงขอบตัวเอาสีเดียวกันนี่ มันจะเป็นเทาเข้ม นะคะเทาเข้มเนี่ยสีเดียวกันนะ การชนกระแทกด้านหน้าป้าเหมือนตาจะบอดสีหรือเปล่า เดี๋ยวป้าไล่ไปทางนู้นเนาะ โอ้เดี๋ยวดูนู่นป้าให้ดูนู่นเลยเสาอากาศจะอยู่นู่นค่ะเป็นเกลียวเกลียวเกลียวอยู่นู่น นู่น แล้วบันไดที่เปิดก็จะเป็นสีดำนะคะ ดำเงาค่ะดำเงาเนียนเลยบันไดข้างก็จะสีดำ ดำแล้วก็จะเล่นเป็น นี่ จะเล่นป้องกันไม่ให้ลื่นนะคะเนี่ย นี่เวลาเหยียบไปไม่ลื่น แล้วมาต่อมาตรงนี้มา ด้านนี้ด้านหลังตัวรถนี่ เป็นสีเป็นดำเงาไล่ลงมาอันนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้ม นะคะอันนี้ดำเงานี่เทาเข้มตัดกับตัวรถสีเงินนะคะ Rocco แล้วตรงนี้เขาจะแต่งมา แต่งเป็นลายเก๋มาก เท่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวป้า ทักทายพี่ตูนก่อน พี่ตูนคะสวัสดีค่ะจะพาไปวิ่งที่ไหนต่อคะ เดี๋ยวเสร็จจากถ่ายคันนี้ เดี๋ยวจะไปกับพี่ตูนนะคะอย่าจ้องงั้นสิหูตาหวานมากเลยอ่ะสุดยอดเลยแล้วตรงนี้จะเป็นดำค่ะคนละสีกันนะคะเนี่ย เนาะ ต้องดูสังเกตดีๆตาป้าก่อนนี่อันนี้จะเป็นดำนี่เทาเข้ม แล้วนี่ดูไฟด้านหลัง เป็นฝาครอบสีแดงแป๊ดอย่างใหญ่มาอย่างนี้เลยไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟอยู่นี่หมดนะคะ Hilux Revo นี่เป็นตัวหนังสือเป็นตัวโครเมียมแต่ตรงกลาง คำว่าโวนี่จะเป็นสีแดงอยู่ นี่นะคะแล้วดูบันได ด้านหลังน่ะ บันไดด้านหลังติดด้านล่างของบันไดด้านหลังที่เราจะปีนขึ้นเนี่ยจะเป็นสีเทา เทาเข้มนะคะเทาเข้มส่วนตัวเนี่ยจะเป็นสีดำ Rocco Revo ลำไส้ใหญ่ยาวเป็นนู่น นะคะ ยาวเป็นมานู่นเลยแล้วดูยางอะไรค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมากนู่นที่ป้าชี้ให้ดูแหละ นะคะ ไฟเดี๋ยวดูป้าดูท้าย ป้าจะดูเฮ้ยนี่มีกล้องนี่ มีกล้องอยู่ตรงนี้ค่ะมีกล้องตรงที่เปิด นี่แล้วก็ อันนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่3หรือไฟทับทิมเอ่ย ไฟเบรกดวงที่3จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ป้าแม่จะเปิดให้ดู โอ้โหหนัก หนักนะแม็กไรเนอร์นะ เนี่ยนะคะดู แม็กนู่นก็เหมือนกันดูนะคะ จะเป็นเขาทำเป็นตัวแบบเป็นตัวโลโก้โตโยต้านะคะแม็กไลเนอร์นู่นแหละ แล้วขึ้นไปตรงนู่นเขามีไล่ฝ้าด้วยนั่นน่ะมีเส้นแนวนอนสีโทนส้มอ่ะนะมันไม่ใช่แดง มีไล่ฝ้าด้วยค่ะ แล้ว ดูอันนี้สิ ความแข็งแกร่งทนนี่ ที่สำหรับล็อกเวลาเราเก็บ ถังแก๊สหรือเก็บอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาขึ้นหลังรถไม่ให้ลื่นไถลเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกทั้งสี่มุมเลยนะคะ ซ้ายขวาด้านละสองใช้รัดแบบอย่างแน่นหนาเลย แล้วเดี๋ยวป้าพาไปดู ด้านผู้โดยสารด้านหลังเลย เดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อน กระแทกเลยนะ รอเดี๋ยวนะคะพี่ตูนขาเดี๋ยวไปวิ่งด้วยเนี่ยใส่ซิ่นใส่รองเท้าเนี่ยวิ่งเด้งเด้งเนาะหล่อจัง มาขึ้นมา มาดูนี่เดี๋ยวป้าเปิด โอเคเดี๋ยวป้าถอดรองเท้าก่อนนะ ดีด้วยได้ถอดอ่ะ มันไม่โอ้โหดู <laughs> ใส่ผ้าซิ่นก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเห็นไหม ใส่ผ้าซิ่นก็สบายสบาย หรูมากโอ้โหเหมือนหนังเลยแต่ไม่ใช่ มันเป็นพลาสติกสังเคราะห์แต่เขาทำแบบเลียนแบบเหมือนเป็นหนัง แล้วก็เดินด้วยด้ายสีดำด้วยแต่ตรงนี้เป็นหนังแต่ตรงนี้เป็นหนังแล้วเดินด้วยด้ายสีขาวแล้วนี่เป็นดำเงาตัดกับโครเมียมที่เปิดโครเมียม ส่วนแป้นที่เปิดกระจกนี่จะเป็นดำเงาค่ะ เงาวับนี่วางขวด ลำโพงกลมบล็อกอยู่นี่ นี่ตรงนี้สิโอ้โหสุดยอดนะ เดี๋ยวป้าจะขยับเข้ามาละ ดูเบาะ ดูเบาะเบาะนี้ก็เป็นเบาะแบบ มีจุดรูๆเป็นหนังค่ะนี่ป้ากดให้ดูเป็นรูๆเป็นหนังแบบว่าเป็นสปอร์ตส่วนด้านข้างขอบข้างนี่จะเป็น ดำเนียนนะคะปรับได้กดตรงนี้นะคะ กดนี่ <laughs> ป้าไปเลย อีกแล้วหลายครั้งแล้ว แล้วนี่ เดี๋ยวพับสิ้นป้าเปิดแล้วเนี่ยนี่ โอ้ย เดี๋ยวนี่ป้าให้แขวนกระเป๋าป้าไว้ก่อนนะกระเป๋าหมากป้าโอเคมีสองจุดเลยนี่ ดูไฟซิเปิดได้ไหมได้ ไฟเปิดได้อุ้ยตายแล้วจะโป๊ะ นี่โอ้ยกว้างอ่ะ กว้างแล้วเบาะเขาเป็นหนังอะนั่งนิ่มนิ่มนั่งสบายเอาตรงนี้มีอะไรอีกอ่ะ อ๋
มีช่องแอร์ด้านหลังนะ
อนี่มีที่แขวนอีกนะ อ๋อมีช่องแอร์ด้านหลังค่ะป้าก็คิดว่าอะไรนี่ โอ้ให้ป้าแขวนกระเป๋าหมุงกระเป๋าหมาก มี pocket น่ารักด้วยมี อ๋อมันมีถ้ามันมีมันก็ต้องมีทั้งสองด้านแหละเนาะนี่ไง ทันสมัยมาก นี่แล้วตรงนี้ มี ปรับความเย็นด้านหลังเห็นไหมคะ แล้วตรงนี้เป็นดำเงา ปรับนี่ ถ้าป้านั่งงี้ใส่สิ้นใส่กระโปรงนะ โอ้โหป้านั่งงี้เลย <laughs> เดี๋ยวนะป้าก็ปรับ นี่ขึ้นลง โอ้โห ส่งกลิ่นสบายเลย <laughs> พูดไป แหมกลิ่นเกินอะไรป้าสะอาดค่ะ
No.
นะคะ นี่เปิดความเย็นเต็มที่นั่งปรับตุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ช่วยกันดมเนาะ
No.
<laughs> น่ารักไหม ป้าลืมชื่อละ <laughs> อะไรเตอร์เตอร์นี่แหละ <laughs> นะ อันนี้ลำโพงแหละ อันนี้ทวิตเตอร์ แหม ทำเป็น ลูกเล่นป้าก็เยอะนี่ ป้าให้ดูคอนโซลหน้าก่อน โอ้โหหรู นี่ ดำเงาแวบแล้วก็ตัดด้วยโครเมียม นะ แล้วตรงนี้ก็ดำเงา นี่โครเมียม โครเมียมแล้วนี่ ปรากฏนี่นะ โอเคเด้งดึง เก็บเอกสารค่ะ นี่เก็บไอ้ความเย็นได้เนาะ เราจะแบบ อะไรที่เราจะเก็บความเย็นอย่างเป็นอาจจะเป็นขนมปัง เวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดเนาะกล่องขนมปังกล่องอะไรเราใส่ตรงนี้ได้ เก็บความเย็นได้ หรือไข่ตงไข่ตุ๋นนะไม่เสียหรอก นี่เดี๋ยวป้ากดนี่นะ เปิดนี่ปุ๊บ นี่ใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะ slow motion นะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่กดดูดิ กดมา slow motion หรือ อย่างหรูเลย เดี๋ยวดูนี่กระจกก่อนนะ มีค่ะ นี่ เดี๋ยว อ๋อ กดอย่างนี้ แผ่นเปิดกระจกเขาทำเก๋มาก เขาเล่นระดับอ่ะ นี่ขนาดเป็นรถแคปนะ ไม่ใช่รถเก๋งนะ เขายังดีไซน์ได้หรูอย่างนี้เลย ไฟ เอาเมื่อกี้ป้าลืมเดี๋ยวปิดนี่ให้เขาก่อน นี่ค่ะ ไฟ นี่ค่ะ แว่นตา โอ้โห สุดยอด และนี่ค่ะ ปรับแสงแยงตาจากรถด้านหลังนะคะ ดูตรงนี้เลยไหม นี่ปุ่มฉุกเฉิน ปุ่มฉุกเฉินเขานาฬิกา นี่เนาะ อันนี้แหละเป็นนาฬิกา แล้วก็นี่ปุ่มฉุกเฉินแล้วหรู หรูเชียร์เขาทำอย่างหรูเลย ไล่ลงมาแต่คือหรูหรูอลังการแบบไฮโซอ่ะ แล้วหน้าจอหน้าปัดเขานี่เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมลงมาไล่ลงมานี่ที่เสียบ USB อ๋อป้านี่ก็มือซุกซนนะ นี่ <laughs> ห้อยโหน <laughs> ปิดให้เขาก่อน นี่ที่เสียบโทรศัพท์เขานะคะไล่ลงมานี่ออโต้ค่ะ เปิดนี่เป็นออโต้หมดเลย AC อยู่นี่ปรับไล่ตดเปิดเนี่ยอันนี้ ไล่ฝ้าด้านหลังอยู่นี่นะคะนี่ พัดลมเปิดปรับพัดลมอยู่นี่ไล่ฟงไล่ฝ้าอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ AC อยู่นี่ปรับพัดลมนี่แล้วนี่มีเสียบไฟสองด้านซ้ายขวา นะคะแล้วก็มีเสียบ USB ตรงนี้ติดกันนี่นะคะแล้วที่วางนี่ที่วางโทรศัพท์เนี่ย เป็น ใหญ่มากใหญ่โตกว้างขวางแล้วก็วางเนี่ยจะไม่กิ้งเพราะมันเป็นเขาทำเป็นคือมันไม่เรียบไม่เนียนเวลารถเบรกหรือรถเลี้ยวฟุบฟับมันก็ไม่ลื่นไถลนะคะ แล้วส่วนตรงเนี้ย เกียร์นี่จะเป็นดำเงาวุบแล้วก็เป็นหนังสีดำดำอย่างหนาเดินด้วยด้ายสีขาว เกียร์ก็มีนี่โครเมียมนี่นะคะเก๋มากเลยปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ทีนี้เกียร์มันก็อาจจะฝืดหน่อยละทีนี้ถ้าเรามากดปุ่มเนี้ยมันก็จะฟุดฟัดฟุดฟัดเพิ่มพลังเร็วขึ้นนี่นะคะ สองปุ่มนี้ แล้วส่วนเบรกมือก็ยาวออกมาแล้วมีโครเมียมกดลงนี่นะคะ ก็จะมีหลุมอยู่ตรงนี้แหละ หลุมหนึ่งหลุมกลมๆบล็อก ส่วนที่พิงข้อศอก พิงมือพิงแขนของคนขับนี่นะคะเดี๋ยวเป็นหนังค่ะหนังนิ่มสีดำเนียนเลย เนียนแล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวเดี๋ยวป้าเปิดดูซิ เสียบปลั๊ก AC 220 โวลต์ 100 วัตต์นี่นะคะนี่ที่ป้าแมวชี้นี่โอเคปุ่มปรับ พับกระจกปรับกระจกอยู่นี่นะคะแล้วก็ล็อกกระจก แล้วก็ปิดเปิดกุญแจแล้วก็ ออโต้นี่เปิดกระจกด้านคนขับนะคะ ดำเงางามมาก โตโยต้าแล้วดูเก้าอี้ก่อนเลยไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ปรับไฟฟ้าค่ะเห็นไหมคะ ถ้าป้าแมวกดนี่เขาก็จะนี่ที่พิง โอเค อันนี้ก็ ถอยหลังนะคะ แล้วก็อันนี้ปรับเบาะสูงขึ้นเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมที่ป้านั่ง ปรับนี่ต่ำลงแล้ว แล้วตรงนี้ เติมน้ำมันค่ะ เติมน้ำมันเปิดฝากระโปรงรถนะคะไม่ใช่กระโปรงป้าแมว อันนี้ค่ะ วางแก้วเป๊ปซี่ แก้วกาแฟปรับความเย็นก็เป็นโครเมียมมีดำเงาแล้วก็โครเมียมครอบ เก๋กุญแจเสียบอยู่นี่ค่ะ เปิดไฟก็เป็นออโต้ ไฟก็เป็นออโต้ ที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ซ้ายมือนี่นะคะ ไม่ออโต้เนาะ ไม่ได้เขียนคำว่าออโต้ หน้าจอหน้าปัดดูเข็มไมล์เข็มนี่เห็นไหมคะ เก๋ไหม เก๋ โหนี่เขาวิ่งเท่าไหร่เนี่ย200 180 200ป้า120เต็มที่แหละ มากกว่านั้นป้าไม่เอาอะกลัวอันตราย แล้วพวงมาลัย เดี๋ยว พวงมาลัยก็จะเป็นอ๋อเป็นหนังนี่ เป็นหนังนะคะหนังด้านๆอ่ะ เย็บด้วยได้เดินด้วยด้ายสีขาวนี่นะคะ แล้วด้านล่างนี่จะเป็นดำเงา โลโก้โครเมียม นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปรับ หน้าปัดหน้าจอนี่นะคะ หน้าปัดไอ้เข็มไมค์เข็มอะไรนี่ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็น รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์แล้วก็ปรับเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยค่ะแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวดูป้าดูพวงมาลัยซิว่าเขาปรับได้กี่มุม 1 2 3โอ้ได้4มุมเลยค่ะ โอเค สี่ทิศสี่ทิศเขาเรียกสี่ทิศเนาะ กระจกมีไหมเอ่ย อ๋อ ด้านคนขับไม่มีกระจก แต่เขาจะมีเป็นเข็มขัดสำหรับเสียบเอกสารสำคัญได้นะคะ เก็บ เอกสารสำคัญได้ Hilux Toyota Revo Hilux แล้วก็ป้าต้องคงต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าป้าต้องไปวิ่งกับพี่ตูน พี่ตูนรออยู่นั่นแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ตูนจ๋าเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ โอเค จะไปวิ่งแล้ว อย่าลืมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวป้าพาไปดูอีก